คือหน้ากล่องนะมันมันมันบอกว่าเป็นน้ำตาลอ่อนแต่แต่แต่พอกูย้อมเนี่ย ไอ้เหี้ยกูนึกว่าสีดำหาเอ้ยกูละเครียดเลยโถกูอยากได้น้ำตาลอ่อนนะก็ต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมลิกกับผมวันนี้นะฮะอยู่กันในรายการหวัดดีสัตว์โลกนะครับผมรายการที่เราเนี่ยจะมานั่ง reaction นะครับอะไรก็ตามที่มันอยู่บนโลกโซเชียลนะครับผมที่เกี่ยวกับสัตว์นะครับผมมาดูไปเป็นเพื่อนๆเป็นเพื่อนเป็น เป็นเพื่อนกันนะครับผมเออจะได้ไม่เหงานะครับช่วงนี้สถานการณ์บ้านเมืองก็ เหมือนเดิมนะครับผมซึ่งมันเป็นอย่างนี้มาหลายเดือนแล้วนะฮะก็ หาอะไรมาผ่อนคลายแล้วกันนะซึ่งใครที่เข้ามานะครับยังไม่ได้กด subscribe ยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเอง เหนื่อยไหมเหนื่อยจริงอย่างเงี้ยน้ำไม่มีด้วยวันนี้เอาเอาแล้วเอาแล้วนี่จะเป็นคลิปแรกเลยนะเนี่ยที่เราไม่มีกินน้ำปุ๊บ นี่ไงไม่มีน้ำกินปุ๊บเฮียลิ้นพันเลยแล้วผมกูเป็นเฮียอะไรเนี่ยพูดถึงไหนแล้ววะอ๋อและใครที่อยากไปดูอันไหนก็ตามที่ผมนำมาขึ้นในวันนี้นะครับลิงก์อยู่ด้านใต้เลยนะครับตามเข้าไปกดดูกดไลค์ก็ได้นะครับผมชอบอันไหนก็พูดคุยกันได้นะพิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันเฮียพูดเหมือนปิดคลิปเลยว่ะเออเราปิดคลิปไปเลยแล้วกันเนาะไป ตลกแหมเล่นมุกใหญ่เลยเปลี่ยนสีผมมาเนี่ย คลิปแรกนะครับมาจากเพจ คิดิช คิทิชคิทิชเออสักอย่างนะครับอ่าคลิปนี้มาจาก TikTok ด้วยจะอ้าวแมวกูเรียบร้อยนี่มันที่มันแบบว่ามันมันมันจะเป็นไอ้เลื่อนๆลงมาเออผมอยากลองเล่นมั่งอะ <laughs> เอ้ยอะไรอ๋อนี่คือวาดออกมาด้วยอ่ะโอ้โหโคตรครีเอทีฟอันนี้แมวเอ้ยอันนี้ปกติก็เวอร์เวอร์ธรรมดาอ้าวอันนี้มาน้องหมาบ้าง น้องอุ้ย น้องน้องหมาหน้าบานไปหน่อยนะฮะสงสัยกินเยอะนะครับผมวาดออกมาแล้วน่ารักนะเอออันนี้แมวเปอร์เซียอืออันนี้ แมวเป็นของเหลวนะครับเพื่อนๆครับอืมอ่าตัวนี้ยังไงฮะหันหน้า <laughs> เอออันนี้ค่อยหาโอ้โหเอ้ยแต่ว่าเป็นลูกก็ยังน่ารักนะเออเหมือนแมวหาวอะฮะเอาตัวโอ้โหเขานี่หันหน้าเอาโอ้โห นี่แมวมึงใส่หมวก <laughs> เหมือนแมวสมองเบี้ยวไอ้สัตว์เออนี่อะไรอุ้ยอุ้ยนี่กระพริบตา น่ารักนะอันเนี้ยผมว่าอันนี้น่ารักสุดแหละโอ้โหนี่ก็หาวอีกแล้วโอ้ยโอ้ย แมวสองหัว โอ้อ้าวจบคลิปอ่ะเออเอาไปว่าเราดูรอบเดียวจบเลยแล้วกันนะครับคือกูก็ไม่รู้ว่ากูชอบตัวไหนเป็นพิเศษนะคลิปแม่งโคตรนานเลยห้าสิบเก้าวิแดกแดกแดกน้ำแดกก็เฮียแล้วไม่มีน้ำแดกครับเจ๊เอาไงดีวะเนี่ยฮะก็ไปเติมสิครับขี้เกียจ คลิปต่อมานะครับมาจากเพจ Your Cat Stuff นะครับผมและอีโมจิขำอะไรมาเต็มเลยวะเนี่ยขำน้ำตาเล็ดเลยเว้ยเฮ้ย อ้าวอุ้ย อุ้ยอุ้ยหนาวหนาวจัดฮะเป็นภูแพ้ครับโอ้ยโอ้โอ้ยโอ้ยชักกระตุกโอ้โหเป็นเอาหนักกันได้ไอ้เหี้ยห้องมึงฝุ่นเยอะปะเนี่ยฮะเอา หายแล้ว
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
อะไร เฮ้ยมัน อะไรวะ ครับ อ๋อไอสัตว์เอ้ยเฮีย <laughs> เย้ยคนเฮียอะไรเมื่อกี้ อ๋อนี่อ๋อนี่คือมึงทำเสียง ad-lib แมวเอ้ยมึงทำเสียงล้อเลียนกู ยังยังยัง อ่ะอ๋อนี่คือเสียงจริงอ๋อ <laughs> โอเค
Do you know what a pain in the ass is?
มึงมึง
Are you a pain in the ass?
Don't be suspicious.
ครับ pain in the ass ครับผมกูไม่รู้จะแปลเป็นภาษาไทยยังไงเลยอะ
Don't be suspicious. Don't be suspicious.
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาจะจะเอ๋
Don't be suspicious. Don't be suspicious.
จะเอ๋จะเอ๋โอ้เตรียมตัวแล้วเตรียมตัวแล้ว
Don't.
ไม่ไม่ตกใจอุ้ยเหี้ยเสียงยังกับงูกูนึกว่ากูชี่เบล <laughs> อันนี้เสียงแมวจริงๆใช่ไหมฮะพอดีผมไม่เคยมีแมวนะครับไม่รู้ว่าเสียงนี่มัน อุ้ยอันนี้แมวหรืองูเนี่ยเอาเฮ้ยเฮ้ยสูงนะ
Who's down there?
อ้าวเพื่อนเราอยู่ข้างล่างนี่นะให้หวัดดี อืมเพื่อนรักสีเหมือนกันนี่เฮียกูนึกว่าแฝด กันนะ
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
อ๋อ อ๋อนี่มันเหมือนจะเป็น โอ้ แมวแมวแม่งไม่ใช่แค่ของเหลวอย่างนะฮะแมวแมวแม่งเป็นบ้าด้วยแน่ดูอะไรก็ไม่รู้ My cat from hell นะฮะมาจากนรกเลยตัวนี้ส่งตรง อี เอ็ม เอส อุ้ยอุ้ยอุ้ยวิปครีมจ่าเอาแดกป่ะ <laughs> ทำไมต้องทำเสียงกันด้วยวะกูน่าจะเสียงแมวแล้วแหละ อ้าวแดก อืมอ่าลิปซิงเข้าไปด้วย กูไม่ทำละ อ่ะกูอีกทีนึงอ่ะ แต่ตัวนี้มองไม่แรง เขาไม่มองแรง อ่ะ แต่คลิปกี่นาทีเนี่ยโอ้คลิปสามนาที เอาเป็นว่าตามไปดูกันเองแล้วกันนะ คลิปต่อมานะฮะมาจากเพจ Sticky Frogs นะครับผมโอ้โหกบเหนียวฮะนี่นี่นี่อ่านชื่อเพจรู้เลยนะครับว่าสัตว์ที่เรากำลังจะดูต่อไปนี้นี่มันคือตัวอะไรนะฮะมันจะเป็นอะไรไปได้เลยครับนอกจากกบโอ้ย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 เฮียเฮียเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาหารอาหารมันอยู่ตรงนี้ไอ้เอ้าไอ้สัตว์เอ้ย แม่งนารูโตะมึงอัญเชิญมันกลับไปไอ้เฮียนะแม่งดื้อโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่คือจริงจังด้วยนะฮะ ของของกินอยู่ตรงนี้นะฮะแต่กูไอ้เฮียมันจะเจ็บนิ้วเปล่าวะไอ้เฮียกบมันมีฟันป่ะครับเนี่ยเนี่ยคือตัวอื่นก็ด้วยเพื่อนเพื่อนอาหารอยู่นี่เอ้ยเอ้ยเออจะได้แดกไอสัตว์เอ้ย มอง มองหน้าเอาเอาเคี้ยวเพื่อนก็มองเฮ้ยเมื่อไหร่จะมีของกูบ้างวะผมว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆนะครับผมนี่กบมันบั๊กเหรอครับ จี เอ็ม ช่วยแก้ซิคือเขางับนิ้วเนี่ยเขางับนิ้วโดยที่เขาไม่ลังเลอะไรเลยเนี่ยฮะ ว่าแต่กบมันมีฟันป่ะครับเนี่ยคือคือนิ้วก็คือไม่ไม่มีอาการแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยกบกัดอะไรเงี้ยไม่มีเลยฮะ แต่แต่เท่าที่ดูนะมันเหมือนมันไม่มีฟันเลย <laughs> มันจะรู้สึกยังไงว่ากบกัดมันแบบเงบเงบเงบ หยีหยีแปลกๆชอบกลแฮะ เออกบแม่งหน้าตายเว้ยคือพวกมึงจะมีความสุขพวกมึงจะเศร้าแฟนทิ้งพวกมึงจะแบบ happy เริงล่าล่าเริงเนี่ย หน้าหน้ามึงก็เป็นแบบเนี้ย แต่ <laughs> เฮ้ยกูอยากแดกน้ำอ่ะน้ำไม่มีอ่ะเออแต่ไม่เป็นไรครับเราอัดไปจนจบคลิปเลยแล้วกันค่อยไปแดกแล้วจะพูดทำไม คลิปต่อมานะฮะมาจากเพจเอ่อบักโซมีมโชมีมโซมีมสักอย่างรัฐทุยรัฐทุยเลือกใช้เนสกา สปอนเซอร์มาไหมเนี่ยรัฐทุยรัฐรัฐรัฐทุยที่ที่เป็นโปเกมอนเหรออันนั้นมันร้านตาต้าเออเดี๋ยวอ้าวอ้าวเนสกาแฟไหมน่ะเน่เน่เอ้เอ้เอาเด้โอ้ยเรื่องเนสกาแฟจริงไอ้เหี้ยกระป๋องนี่เอ้ยนี่มันเบอร์ดี้ไหมอะ ไม่ใช่ป่าวะ อ๋ออ๋อเนสกาแฟสัตว์ที่กระป๋องเหมือนเบอร์ดี้เลย <laughs> คือนี่มึงลักขโมยนะครับนั่นน่ะเฮ้ย ลูกเรียกทอมมาจัดการโอ้โหแล้วคือ เป็นการขโมยที่แม่งรู้กันทั้งบ้านนะฮะไอ้เหี้ยกระโดดดึงดึงหยองหยอง คลิปต่อมานะครับมา กูอ่านไม่ออกไอสัตว์ไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่นด้วยเหี้ยภาษาจีนไหนแปลเราฟังซิ
台风大肆虐。
จะ พูดเป็นภาษาจีนสิครับ
台风大肆虐。
เออไม่ช่วยอะไรเลยอ่ะอุ้ยเป็ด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 ใช่ไหมฮะไม่ใช่ลูกเจี๊ยบนะโอเคเป็ดครับผมอืมอืมวันนี้เขาให้ท่าเหรอฮะหรือเขาเล่นอะไรฮะเนี่ย โอ้โหนี่ท่าสวยนะฮะ โอ้แต่ไม่มีใครสนใจเขาเลยครับ โอ้ตายชีวิตเศร้าแบดโจ๊ก อะไรวะไอ้เหี้ยไอ้กูไม่รู้จะไปยังไงเลยอันนี้คือกูใช่ไหมที่บ้าแล้วไม่มีใครสนใจในดูเพื่อนเด้เอ๊ะนี่มันอะไรของมันนะมันบ้าหรือเปล่านะฮะเราเราไปดีกว่า มึงไปแล้วกูตามกูไปด้วยไปด้วย กูว่านี่ไม่ตลกไอ้เหี้ยกูว่านี่แม่งเศร้าไอ้เหี้ยคิดดูว่าเป็ดตัวนี้เนี่ยเขาต้องนอนอย่างนั้นไปเรื่อยๆแล้วไม่มีใครสนใจเขานะครับคิดดูว่าชีวิตเขาจะเศร้าสร้อยและหงอยเหงาขนาดไหนนะครับเอาดราม่าเฉย คลิปต่อมานะครับมาจากเพจรถมือสองหนุ่มอุบลคาเซ็นเตอร์ครับ กูกูชอบชื่อเพจมากใครว่าหมาไม่กัดไม่ดุเฮ้ยคลิปวันนี้แทบไม่มีหมาเลยนี่หว่าอุ้ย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 ทำอะไรมันคาบไม้อะไรครับเนี่ย ไม่ไอ้เหี้ยไม่ใช่ไม้อุ้ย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 ไอ้เหี้ยเสียงเสียงแม่งเป้งไอ้สัตว์อุ้ยโอ้โหเหี้ยอันนี้โหดนะอย่าอย่าโอ้ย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 ไอ้เหี้ยอย่านะอย่าอย่าเลยโอ้ยโอ้ยโอ้โหแม่นซะด้วยแม่นซะด้วย อย่า <laughs> ไอ้เหี้ยมึงโหดมากเลยนะไอ้สัตว์นี่มันดาบนะฮะนี่ดาบสมัยไหนครับเนี่ยสงครามโลกเหรอฮะไม่ใช่ครับสงครามโลกเขาปืนกันแล้วนะฮะอันนี้อันนี้สงครามอยุธยาหมากูคาบดาบพอแล้วมึงเลิกเล่นเออเนี่ยคือเตียงก็จบโอ้ยโอ้ย กูเสียวแทนที่มึงวางเถอะมึงวางเถอะไอสัตว์มันไม่ใช่ไม้ครับพ่อครับ โอ้ยโหดร้ายจริงๆเลยเหี้ยแม่งน่ากลัวครับไอสัตว์กูกูพูดตรงๆเลยกูกลัวกูดูไปเสียวไปอ่ะเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆฟังเสียงเน้นๆเอาดิ อ้าเฮ้ยกูเสียวไอ้สัสเอ้ยแม่งไอ้หมาเวรคือใครโอ้โหถ้าใครไปจับมันนี่คือไม่มีใครรับประกันความเสี่ยงได้เลยเนี่ยไอ้เหี้ยคือผมยอมนับถือใจไอ้ไอ้คนถือโล่มากคือผมว่าหมามันเล่นแหละครับได้ได้ดูดิมันมันเล่นเว้ย แต่มันไม่รู้ไงว่ามันคาบอะไรอยู่ไอสัตว์ it's a fucking sword bro อ่าว่า sword นะครับไม่ใช่ sword นะครับแต่ถ้าจะกระแดะหน่อยก็ต้อง sword you know ไปก็จบคลิปกันดีกว่านะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ดูกันแต่ต้นยันจบด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ อยากไปดูมีมไหนที่ผมนำมาขึ้นในวันนี้นะครับลิงก์อยู่ด้านใต้เลยนะครับผมก็เข้าไปกดดูเข้าไปกดไลค์เข้าไปกดติดตามก็ได้นะครับผมคือพวกเพจพวกนี้ก็จะมีมีมอะไรเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะครับรวมถึงอันที่ผมไม่ได้มาขึ้นด้วยนะครับผมก็คิดเห็นยังไงกับคลิปนี้บ้างนะครับพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยนะครับชอบอันไหนอะไรยังไงก็แบ่งปันกันนะครับผมก็สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับผม